สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะคะในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทองค่ะเรียกว่าธุรกิจนี้มีความน่าสนใจอย่างไรที่สำคัญเลยเขามีเส้นทางยังไงบ้างในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของไข่นกกระทานะคะวันนี้มาถึงเจ้าของฟาร์มแล้วค่ะอยู่กับคุณพี่อเนกสีเขียวสดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันดับแรกต้องถามก่อนเลยว่า เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของนกกระทาเนี่ยค่ะมายาวนานขนาดไหนแล้วคะ
ถ้าจะเริ่มต้นมาถึงวันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าประมาณ 40 ปีแล้ว
โอ้
ที่ว่า 40 ปีก็คือเราเริ่มต้นมาจาก ใต้ถุนบ้าน
อือฮึ
นะครับโดยทั่วไปของคนเป็นเกษตรกรเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานทางด้าน ความรู้ นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติต่างๆมา
ค่ะ
คนที่มาทำอาชีพการเกษตรเนี่ยมันเหมือนกับเป็นทางเลือกสุดท้าย ส่วนมากทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองก็เลย <coughs> ที่ได้มาทำเรื่องไข่นกกระทาเนี่ย เนื่องจากว่า ออกจากโรงเรียนอายุประมาณ 13-14 ขวบเนี่ยก็เข้ากรุงเทพแล้วไม่ได้เรียนต่อ นะครับฐานะทางบ้านไม่ดีแล้วก็ไปเป็นช่าง อยู่ถึง 6 ปีจนอายุ 20 พอ 20 เนี่ยเป็นช่างเคาะพ่นสีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เสร็จแล้ว มาบวชเสร็จก็ไปต่างประเทศ 6 ปี
อืม
ไปขายแรงงานนะฮะ
อ้อค่ะ
สมัยนั้นนี่เขา ก็ เป็นเรื่องที่ เป็นความนิยมใครๆก็ไปทำงานต่างประเทศ ผมไปทำงานอยู่ต่างประเทศถึง 6 ปีซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
ก็กลับมา 6 ปีนะฮะกลับมาก็ น่าจะเป็นคนเดียวครับที่ไม่ขอรับใบผ่านงานเพราะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาแล้ว
ค่ะ
เพราะเป็นลูกจ้างมาตั้งแต่อายุ 9 ขวบแล้วก็ว่าได้แล้วก็ เรียนหนังสือไปด้วยจนกระทั่งพอเรียนจบป.7 ก็อายุ 13 แล้ว ก็เป็นลูกจ้างมาตลอด พออายุ 27 เนี่ยกลับบ้าน ก็มาพบแม่เนี่ยที่บ้านเนี่ยแม่เลี้ยงนกกระทาอยู่กับพ่อ เลี้ยงอยู่ 3,000 ตัว เริ่มต้นก็คือ แม่ค้าเนี่ยบอก ช่วยเลี้ยงให้ทีเขาจะซื้อไข่
ค่ะ
ก็เหมือนปัจจุบันนี้แหละครับตั้งแต่หลายปีมาแล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยเกษตรกรก็เป็นอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ที่มีผู้ซื้อเนี่ย เขาก็จะมาบอกเธอผลิตสิเธอทำสิฉันจะซื้อ พอผลิตได้ส่วนหนึ่งแล้วทำได้ส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้หรือการเลี้ยงสัตว์เนี่ย เมื่อไหร่ที่เขาไม่ซื้อเนี่ย เขาก็ไม่ซื้อเลย
อืมค่ะ
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวเนี่ยถูกเนี่ยมันถูกอยู่แล้วถูกไม่กลัว กลัวมากก็คือไม่ซื้อ
ค่ะ
ปรากฏว่า แม่เนี่ยบอกเฮ้ยไอ้หนู ไข่แม่เหลือต้องเป็นหมื่นฟองเพราะเลี้ยงนก 3,000 ตัว
โอ้เยอะเลยนะคะ
แล้วสมัยนั้นเขาไม่ถือว่าเยอะ 3,000 ตัวเนี่ยนะเลี้ยงใต้ถุนบ้านนะเพราะเราไม่ได้มีโรงเรือนไม่ได้มีเงินทองมากมาย
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงใต้ถุนบ้านเสร็จแล้วก็ ไข่วันละ 2,000 ฟอง 2,000 ฟองใน 5 วันเนี่ยไข่เป็นหมื่นฟองแล้ว
ค่ะ
แม่ค้าไม่มารับซื้อ ก็บอกกับแม่ว่าเอาแม่ทำไมไม่ไปให้ ตามแม่ค้าให้มาหรือเอาไปส่งบอกไปตามมาแล้วบอกขายใครได้ขายไปก่อนก็หมายว่าทิ้งเราแหละ
อือฮึ
เราก็มีความรู้สึกโอ้ไม่เป็นธรรมนี่นะ
ค่ะ
งั้นเอาเข้ากรุงเทพ เพราะผมเติบโตอยู่ในกรุงเทพไปแล้วตั้งแต่อายุ14 ขวบเนี่ย ทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ก็จะรู้จักกรุงเทพมากก็เอาไข่จำนวนนี้ไปส่งตามตลาดกรุงเทพ ส่งไม่ส่งรายเดียวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแม่ส่งรายเดียวก็เริ่มส่งปากเกร็ดนนท์เตาปูนบางซื่อราชวัตรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็ไปเสนอขาย พอไปเสนอขายเนี่ย จากอ่างทองร้อยละ15 บาท ที่นู่นเนี่ยเขาขายกันร้อยละ30 บาทผมไปเสนอขายร้อยละ25 บาทเอง
อืม
ขอให้ก็ซื้อเถอะ
ค่ะ
แต่ก็ส่งหลายรายนะ
ค่ะ
แม่ค้าก็บอกว่าเฮ้ยถ้าฉันซื้อเธอเดี๋ยวเธอไม่มาส่งฉันเนี่ย ฉันจะทำไงล่ะเดี๋ยวคนอื่นก็
ค่ะ
ไปซื้อคนอื่นไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยบอกเอางี้ไหมครับ ผมส่งไข่ให้ก่อน นะครับยังไม่ต้องจ่ายเงินผม เมื่อมาเที่ยวหน้าเนี่ยผมค่อยเอาเก่ามาให้ผมแล้วเอาใหม่ไป
อืม
ถ้าผมไม่มาก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเป็นหลักประกันไว้
ค่ะ ค่ะค่ะ
และก็ไม่ต้องเลิกซื้อเขา
ค่ะ
แบ่งซื้อผม นะครับ ก็ปรากฏมาว่า หมื่นฟองหมดเลย หมื่นฟองหมดเลยครับไม่ส่งรายเดียวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอหมื่นฟองหมดดีใจมากกว่านั้น ก็ไปติดต่อรายอื่นๆเนี่ยที่มาของการที่จะมีอเนกฟาร์มนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปติดต่อรายอื่นได้ไข่มาหมื่น ได้ออเดอร์มา 15,000 ฟอง
ค่ะ
ในขณะที่จะไปอีก5 วันเนี่ยมีแค่หมื่นเดียว
เออ
ก็ พอวันเอาไปส่งนัดครับไปส่ง ก็มีไข่หมื่นฟองเหมือนเดิมครับ หมื่นฟองเหมือนเดิมก็เอาไปส่งเขา ส่งเขารายนี้ 2,000 ฟอง ส่งเขาร้อยละ25 บาท นะครับในหนึ่งลังเนี่ย250 บาท ถามว่าแม่ค้า เนี่ยผมมาส่ง250ขายเท่าไหร่เขาบอกเขาขาย350 งั้นผมขอซื้อต่อหนึ่งลัง
อืม ไปซื้อกลับเขามาเพื่อที่จะให้เอาไปให้
ซื้อกลับเขามา เพื่อเอา
ออร์เดอร์ไปให้
ไปให้รายอื่น
ตามที่เขาสั่งเราไว้
ใช่แต่เราไม่มีของไง
อ๋อ
ก็ ซื้อผม 2,000 ฟองผมขอซื้อกลับ
ค่ะ ค่ะ
1,000 ฟอง
อืม
1,000 ฟองที่ส่ง250ซื้อกลับ350 เหมือนกับขาดทุน100แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ผมก็ซื้อรายส่งรายนี้ นะครับแล้วก็ซื้อกลับแล้วก็ไปส่งรายนี้แล้วก็ซื้อกลับเอาไปส่งต่อรายนี้
ค่ะ ค่ะ
ไข่หมื่นเดียวเนี่ย ขายได้ 15,000 ฟอง
อื แต่เป็นระบบเวียน
เอาเป็นระบบเวียน
ค่ะ
ขาดทุนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่เราขาดทุนเพื่อกำไร เราคิดว่าถ้าเราติดต่อไปแล้วไม่มีของมาให้เขาเนี่ย
อืม ค่ะ
นะฮะต่อไปไม่ต้องเข้าหาแม่ค้านะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พอเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย การตลาดนำหน้าการผลิตแล้ว
ค่ะ
ก็ มาซื้อไข่รายอื่นๆที่จังหวัดอ่างทองด้วยเอาไปส่ง
อา
เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะขาดทุนอย่างนี้ตลอดไง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำมา เลี้ยงเพิ่มขึ้นเลี้ยงเองแล้วก็ซื้อคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆต้องขอขอบใจที่แม่ค้าคนนั้นเนี่ยไม่ซื้อแม่ผมก่อน
อาค่ะ
นะฮะปรากฏพอไม่ซื้อแม่ผมเนี่ยผมก็เป็นทุกข์กันละ
ค่ะ
ขายไม่ได้พอไปขายได้อ้าวมีปัญหาอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่พอจะขาย
ค่ะ
เห็นไหมทุกครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาตลอด
ค่ะ
พอมีปัญหาเนี่ย มันก็ทำให้เราเองเนี่ยรู้จักแก้ปัญหา บอกที่เขาพูดกันทั่วไปนะครับ เมื่อมีปัญหาปัญญามันจะเกิดแหละ ถามว่า ต้องไปเรียนเรื่องการตลาดไหมครับ ไม่ต้อง สถานการณ์มันบีบเรา
ค่ะ
ก็เลยทำให้เรามาเลี้ยงเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จาก 2,000 ฟอง จาก 2,000 ฟองเริ่มมาเป็น 10,000 ฟอง เลี้ยงเองด้วยนะรวบรวมคนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ว่าช่วยขายให้ผมเถอะผมจะซื้อในราคาประกันนะราคาไข่ร้อยแล้วเท่านี้อาหารเท่านี้ตลอดการเลี้ยง
อืม
ก็มีลูกค้ามาวันละ 2-3 หมื่นฟอง
ค่ะ
เป็น 50,000 ฟอง ตอนหลังก็เป็นแสนฟอง
ค่ะ
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ย มีไข่เดือน10 กว่าล้านฟอง
โอ้โฮ ถือว่าปริมาณเยอะ
ต่อเดือน นะฮะแต่มันไม่ที่ผ่านมามันมีอุปสรรคตลอดนะครับ
ค่ะ
ปัญหาใหญ่ก็คือตอนแรกเรื่องการตลาด
ค่ะ
พอมีตลาดไข่ไม่พอขายไม่มีขายก็เลี้ยงเพิ่มอย่างที่บอก
ค่ะ
อ้าวต่อมา ช่วงปิดเทอมช่วงกินเจ ไข่เหลืออีกแล้ว เหมือนที่แม่ค้าไม่มาซื้อคงเป็นแบบเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเอาไข่ที่ไข่สดเนี่ยเอามาต้มแหละ จากไข่สดๆแบบนี้นะครับ
อืม อันนี้คือตัวไข่สดที่มีจากฟาร์ม
ใช่อันนี้คือไข่สดเมื่อก่อนนี้เนี่ยขายแต่ไข่สด พอขายไม่หมดปุ๊บไข่ก็จะเก่าเอามาต้ม
ค่ะ
พอเอามาต้มปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าจากการที่มี 3-4 หมื่นฟองพอเราไปต้มสัก 20,000 ฟองเหลือตรงนี้ 20,000 เอง
ค่ะ
แล้วก็มีทางเลือกเยอะขึ้น อายุการเก็บไข่ก็มากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การแปรรูปเนี่ยมันก็ช่วยให้เป็นการถนอมอาหาร
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้ มี ผลิตภัณฑ์เนี่ยหลากหลายขึ้น นะครับ นี่ก็คือการเติบโตมาเรื่อยๆอ้าวพอเลี้ยงมา
ค่ะ
เจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมอีกแล้ว
ค่ะเออเห็นว่ามีข่าวมาว่าโอ้จากที่เลี้ยงอยู่เยอะๆแล้วน้ำท่วมใหญ่ตอนนั้นเสียหายขนาดไหนคะ
เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านก็เสียหายแบบผมเนี่ยนะฮะแต่พอเราเลี้ยงเยอะขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราเองก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำรายเดียว
ค่ะ
ทำงานแบบกินแบ่ง
ค่ะ
ไม่ได้กินรวบแบ่งคือไงแบ่งอาชีพ นะครับแบ่งรายได้แล้วก็แบ่งความเสี่ยงด้วยแหละ น้ำท่วมอ่างทองท่วมบ่อยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าน้ำท่วมที่นี่ผมทำคนเดียวเนี่ยหมดเลยนะ
ค่ะ
ฮะตรงนี้ท่วมลพบุรีไม่ท่วมสมมติสิงห์บุรีเป็นโรค อยุธยาไม่เป็นโรค
ค่ะ
ไม่หมด
ค่ะ
มันก็ประมาณอย่างนี้ครับประมาณเหมือนเราไม่นั่งรถนั่งเรือลำเดียวกันทั้งครอบครัว
อืม
ใช่ไหมฮะ มันเป็นการกระจายความเสี่ยงแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อปี ก่อนที่จะ ถึงปี65ล่าสุดเนี่ยนะครับปี65เนี่ยน้ำท่วมมาก ปี49เนี่ย นะครับปี49ก็น้ำท่วมเยอะมากมาย
ค่ะ
เสียหลานไปคนหนึ่งเลย
โอ้
นะครับน้ำท่วมแถวนี้ท่วมหมดเลยนะในบริเวณนี้
ค่ะค่ะ
หลานกับน้องชายเนี่ยก็ เอาเรือมาช่วยขนของ น้ำแรงจะไปกระแทกสะพานข้างนอกเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็กระโดด เพื่อจะขึ้นฝั่ง
ค่ะ
เรือเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับที่นี่ครับ
ค่ะค่ะ
พอเราถีบตัวไปเนี่ย เรือก็ถอย
ค่ะ
คนก็ตกน้ำ เสียหลานไปคนหนึ่ง
อืม
เสียของเนี่ยเสียไปเถอะไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เสียชีวิตเนี่ยมันเรียกคืนไม่ได้
ค่ะ
นั่นปี 49หนึ่งครั้งนั่นเริ่มสูญเสียแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมาปี54เนี่ย กรุงเทพน้ำท่วมมาก อ่างทองเนี่ยน้ำน้อยกว่าปี49นะ
ค่ะ
แต่มันไปที่กรุงเทพซะ ก็สูญเสียทุกครั้ง มาปี65เนี่ยล่าสุดเนี่ย ปี65เนี่ย ภายใน2ชั่วโมงเนี่ย หลายสิบล้านบาท ไม่เอ่ยว่าเท่าไหร่กันแล้วกันนะ
อืม
สิ่งที่ไปภายในไม่เกิน2ชั่วโมงเนี่ย
น้ำเข้ามายังไงเข้ามาแบบตูมเดียวหรือว่าค่อยๆขึ้นหรือยังไงบ้าง
คือตรงคันของผมเนี่ยสูงประมาณ2เมตรนะ
ค่ะ
น้ำเนี่ยสูงเลยคันผมทำคันล้อมไหมนะไม่ใช่ไม่ทำคัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามาอย่างพรวดพลาดเลย
ทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะอพยพหรือว่าย้ายอะไรได้
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันแต่สิ่งหนึ่งที่ท่ามกลางความสูญเสียเนี่ย สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือมีหน่วยงาน ราชการโดยเฉพาะ ทาง
ค่ะ
904 จิตอาสา 904 กองทัพไทยทั้ง4 เหล่าทัพเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นนะฮะเข้ามาช่วยเราเลยรู้เลยว่าตอนที่เราทุกข์ยากเดือดร้อนเนี่ย ไม่มีองค์กรไหน นะครับที่จะมีความสามารถมีจำนวนผู้คน นะครับ มีวิธีการเนี่ยเท่ากับหน่วยงานของทหารเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เขาเป็นลูกหลานแล้วลูก อย่าไปพูดให้เขาเสียใจอย่าไปหมิ่นแคลนต่างๆกันเลยเวลาเราเกิดทุกข์ยากเดือดร้อนคุณดูเลยครับหน่วยงานเนี้ยไปช่วยคนทั้งประเทศ
ค่ะ
แล้วก็จิตอาสา 904 นะครับก็มาช่วยก็ประมาณ20กว่าวัน นะครับกู้ได้
โอ้ 20 กว่าวันเลยเหรอคะ
ครับ20 กว่าวันกู้ได้ทหารมา
ใช้เวลาค่อนนานมาก
180 บ้าง200 บ้าง
ค่ะ
บางคนคิดเอ๊ะทำไมมาช่วยแต่ที่นี่
อะฮะ
จริงๆที่อื่นก็ช่วยนะฮะ
ค่ะ
ทางหน่วยงานบอกว่า ช่วยเราเนี่ยเพื่อให้เราไปช่วยคนอื่นอีกทีหนึ่ง เพราะที่นี่เนี่ยไม่ได้ทำงานแค่เลี้ยงนกกระทาต่าง
ค่ะ
เราทำงานให้กับชุมชนกับสังคมอยู่แล้ว
อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่ได้เห็น
ค่ะ
ทำให้เรารู้เลยว่าตอนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเราจะรู้เลยมิตรแท้มิตรเทียมเนี่ยเป็นยังไงที่เรามีอยู่
ค่ะ
มิตรใหม่ก็ได้ด้วยนะ
ค่ะ
และข้อสำคัญเนี่ย มันทำให้เราแกร่งขึ้นนะ มันทำให้เราแกร่งขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เสียเนี่ยเป็น20 กว่าล้านเนี่ยอันหนึ่งสิ่งที่มองเห็นนะ สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือ ไข่ไม่มีให้ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าต้องไปซื้อที่อื่นต่างประเทศก็ไปที่อื่น
อือ
ตรงนั้นเนี่ย มันจำนวนมากซึ่งประเมินไม่ได้
ค่ะ
นะครับเขาจะกลับมาไม่ง่ายนะ อันนี้นี่คือเรื่อง ที่เราเจอปัญหา
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับมันเป็นเรื่องปกติของบ้านเมืองเรา ปัญหากับชีวิตเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ ตอนที่เป็นมากสุดเลยเนี่ย คงจำได้เรื่องตอนนั้นไข้หวัดนก
ค่ะ
ไข้หวัดนกเนี่ยมีกันทั้งประเทศ มีเฉพาะสัตว์ปีกนะครับ
อือฮึ
ไม่ได้หมายว่ามีเฉพาะนก แต่ไม่ได้หมายความว่ามีทุกราย คนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่ได้หมายความจะต้องเป็นไข้หวัดนกนะ ถ้าเปรียบไปมันก็เหมือนคนที่มีรถนะไม่ได้หมายความว่าต้องชนทุกคันนะ คุณขับเป็นคุณเลี้ยงดูดีไหม ทั้งที่เราเนี่ยแล้วก็ที่อื่นๆบางที่เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นนะ หรือบางล้าวเป็นเนี่ย สัตว์ไม่ได้ตายทั้งหมด
ค่ะ
เราก็ดูราชการสั่งอย่างเดียวเลยเอาไปฝัง จับใส่ถุงเอาไปฝังจับใส่ถุงไปฝังแล้วบอก นี่ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกแหละ ไอ้ตัวที่ไม่ตายนะเป็นหมื่นตัวเนี่ยไม่ตาย500ตัว300ตัวเนี่ยฆ่าเขาทำไม เขารอดจากการเป็นโรคมาแล้วเนี่ยไม่ควรฆ่าเขา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เขามีภูมิแล้ว
ค่ะ
เอาล้าวนู้น เหลือ20ตัว30ตัวผมไปซื้อมาเลยซื้อมาแพงๆ เอามาเก็บไว้
ค่ะ
แต่ต้องไม่ให้รัฐรู้นะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะถ้ารัฐรู้เนี่ยเป็นการเพาะโรค
อืม
ก็ปรากฏมาว่า เรามาปุ๊บเอามาผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์เสร็จแล้วได้ไข่ ก็เอาเข้าฟัก17วัน พอออกมาเป็นตัวก็ส่งเข้าสถาบันตรวจสุขภาพสัตว์ ว่าสัตว์ที่นี้ มีโรคไหม ปรากฏว่าไม่พบโรคแต่เราไม่บอกนะว่าเรามาทำด้วยวิธีการใดบอกที่อเนกฟาร์มอย่างเดียว
ค่ะ
ปรากฏมาว่าเขาบอกไม่พบโรคเราก็เอ๊ะไม่พบโรคเนี่ยที่มันเป็นตัวอยู่เนี่ย เราลองเอาไปอยู่กับตัวที่เป็นโรคที่มันจะเป็นยังไง ก็เอาไปฝากบ้านนี้50ตัวจ้างก็เลี้ยงบ้านนี้100ตัวบ้านนี้30ตัว10วันตายไปประมาณ 50% 10 วันนะ
ค่ะ
เอาไอ้ 50% ที่เหลือนะกลับมาทำพันธุ์ใหม่
ค่ะ
พอได้ลูกได้ไข่ต่างๆแล้วส่งเข้าสมรภูมิอีก
ค่ะ
สมรภูมิโลกอีก
ค่ะ
จากตาย 50% เหลือตาย 30% เอาไอ้เหลือ
อืม
70% มาทำพันธุ์ใหม่
ค่ะ
ตาย 20 ตาย 10 ไม่ตายเลย
ค่ะ อืม
ภูมิต้านทานแล้ว
ค่ะ
มันเหมือนเอาโจรปราบโจร
ค่ะ
เหมือนเอางูเห่ามารีดพิษแล้วทำเป็นเซรุ่ม
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนประเทศไทยเราเนี่ย ปี 2 ปี 3 ปีเนี่ย เป็ดไก่อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นโรคว่าเราเรียกโรคห่าโรคกะลีอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือมันมีหลายรูปแบบทั้งภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยจากเชื้อโรค
ใช่
ต่างๆที่เราประสบเนาะแต่
ครับเสร็จแล้วข้อสำคัญอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ผมก็เอาสายพันธุ์นั้นน่ะ มาทำพันธุ์ สถาบัน หลายสถาบันนะฮะ
ค่ะ
ทั้งจุฬาทั้งเกษตรศาสตร์ทั้งกรมปศุสัตว์เนี่ย ก็มาเจาะเลือดดูต่างๆเอ๊ะ ทำไมทำ อย่างนี้ได้ก็ปรากฏว่าเราได้สายพันธุ์ที่ต้านโรคแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมฮะจริงๆไม่ต้องมาไบรท์หรอกครับมีมาแต่โบราณแล้ว นะเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยพวกเราเป็นหวัดเป็นน้ำมูกเนี่ย
อือฮึ
น้ำมูกเนี่ยเขียวเลยเราก็เช็ดก็ป้ายไป
ค่ะ
บางคนก็แกะเอามากินบ้างเด็กๆนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
พอประมาณไม่ถึงเดือน ไม่เป็นละ
ค่ะ
เขามีภูมิไง
ค่ะ
เพราะนั้น เดี๋ยวนี้เนี่ยสายพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ต้านโรคแหละ
ค่ะ
ไม่ต้องใช้ ยาไข้หวัดนกแหละ
อืม
ก็นี่คือการทำพันธุ์
ค่ะ
นั้นมันก็ค่อยๆเติบโตมาแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง
ค่ะ
แล้วก็มาแปรรูป
อืมอย่างที่เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะแปรรูปส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็คือมีทั้งไข่ดิบ
ไข่ดิบแล้วมาแปรรูปปอก
ไข่ต้มสุก ปอก
ที่นี่จุดเด่นก็คือจะเห็นนะ ไข่เราเนี่ยขาวใส
อือฮึ
ปอกเนี่ย ต้มเนี่ยทำไงให้ไข่แดงต้องอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ให้ได้ center
โอ้โฮต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่งั้นเวลาเราปอกเนี่ยไข่ก็จะแตกง่าย
ค่ะค่ะ
ต้องขาวต้องใสไข่แดงต้องอยู่ตรงกลาง
ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี่ช่วงที่เราถ่ายทำจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฤดูของแมลงวัน <laughs> แมลงวันจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะอันนี้ให้ดูก่อน
<laughs> คือช่วงนี้ผลไม้
ค่ะผลไม้กำลังออกนะคะ
ช่วงผลไม้ครับ กำลังออก
ไข่ก็คือจะมีความใสในตัว
ครับ
แล้วก็ดูจากไซซ์จะค่อนข้างเท่ากัน
เสมอกันครับ
อันนี้ต้องมีการคัดไหมคะ
คือเราคัดมาตั้งแต่สายพันธุ์ก่อน
อือฮึ
เสร็จแล้วเนี่ยพอได้สายพันธุ์แล้วเนี่ยก็มาเรื่องการเลี้ยงดูอาหารที่เราให้
ค่ะ ค่ะ
พอเรามาเข้าต้มแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาคัดเกรดอีกว่าไข่ขนาดฟองเท่านี้ นะครับควรจะไปขายในราคาเท่าไหร่ไข่แบบนี้ควรจะบรรจุซอง หรือบรรจุกระป๋องอย่างกับซองอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นซองอันนี้ถุงละประมาณสัก
เนี่ย
กี่ฟองได้คะ
อย่างนี้เนี่ย เราทำเป็น2อย่าง
ค่ะ
50 ฟองเนี่ย บางทีก็ถ้าไข่เล็กก็จะเป็น51ฟองถ้าไข่ใหญ่ ก็จะเป็น48 49ฟองเราจะมีการบอกไว้ครับเพราะเราได้
อ๋อ
GMP ได้ HACCP
อืมค่ะ
ว่า ขนาดไข่ของเราเนี่ย500กรัมเนี่ยบางทีก็49ฟอง
ค่ะ
นะบางที50 ถ้ามันเล็กก็เป็น 51นั้นเวลาเราทำมาตรฐาน
ค่ะ อ๋อ
GMP HACCP หรือฮาลาลเนี้ย
ค่ะ
เราต้องบอกความมาตรฐานไว้
อือฮึ
นี่ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เครื่องมือในโรงงานเนี่ยเราสร้างเอง
อืม
เครื่องต้มไข่
ค่ะ
นะครับ เครื่องปอกไข่เครื่องกระเทาะไข่เนี่ยอันนี้เราสร้างเอง
อา
ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราต้มได้ เราปอกได้ชั่วโมงหนึ่งประมาณ 5-6 พันฟอง 10,000 ฟองทีนี้เราปอกได้ 60,000 ฟอง
โอ้โฮไปชั่วโมงหนึ่งได้60,000ฟอง
ต่อชั่วโมงนะ ครับ
อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็คือจะเป็นต้มสุกอยู่ในถุงถูกไหมคะแล้วก็อันนี้เป็นสด
ครับ
ใช่ไหมคะ
เริ่มต้นเป็นไข่สดแบบนี้ก่อน
ไข่สดก่อนแล้ว
แล้วเราก็มาต้ม
ค่ะ
ต้มแล้วเรามาบรรจุในซองสุญญากาศ
ค่ะแล้วก็ที่เห็นเป็นกระป๋องแบบนี้คือ
อันนี้บรรจุกระป๋องเนี่ยสำหรับส่งต่างประเทศอย่างเดียว
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ของเขาหรือว่าเราส่งเป็นในแบรนด์ของเราเพราะจะเห็นว่าแต่ละอันก็จะมี รูปร่างลักษณะที่ไม่ได้เหมือนกัน
เราส่งต้องเรียนอย่างนี้ครับเราส่งอยู่หลายประเทศ
อือฮึ
ความหมายก็คือที่นี่บอกทำงานกินแบ่ง
ค่ะ
สมมติทางคนนี้เขาเก่งเรื่องภาษาเขามีการตลาดคุณก็ไม่ต้องมาผลิตแข่งกับเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณซื้อเราไปแล้วกันเราพอใจทั้งนี้คุณจะขายกำไรเท่าไหร่ก็
ค่ะ
แล้วแต่เขาก็เอาแบรนด์เข้ามา
อือฮึ
ซึ่งเขาเรียก OEM นะครับ
อันนี้เราคือเราทำให้เขาเลยเบ็ดเสร็จ
ใช่ใช่
พร้อมส่งเลย
ใช่ครับ
ออร์เดอร์โดยณปัจจุบันเนี่ยค่ะมันมีมากน้อยขนาดไหน
ก็จะไข่เดือนหนึ่งประมาณ10กว่าล้านฟองเนี่ย ก็ประมาณ 20-30%
อือฮึ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเป็นไข่สดไข่ต้มเนี่ยขายบ้านเรา
ค่ะ
ก็กำลังขยายครับ
ค่ะ
กำลังขยายเรื่องตลาดไข่กระป๋องอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเก็บได้นานนี่เราก็ส่งหลายประเทศทั้งยุโรปทั้งอเมริกา ต่างตะวันออกกลาง
อือฮึ
วันนี้ลูกค้าตะวันออกกลางมาก็ มาติดต่อแล้วก็ประเทศ ที่กำลังจะต้องการใหม่ก็คือประเทศสิงคโปร์
อ๋อ
ก็กำลังติดต่อเรา
ค่ะอย่างตัวนกกระทาเนี่ยค่ะเวลาที่เราเลี้ยงเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้ไปจนถึงอายุเท่าไรอะคะ
นกกระทาตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับตั้งแต่ร้อง จิ๊บจิ๊บออกมาเนี่ย
ค่ะ
45 วันเนี่ยเริ่มให้ผลผลิตแล้ว
ค่ะ
เริ่มไข่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไข่ไป 10-12 เดือน
12เดือนอะฮะ
ครับ จริงๆก็ไข่มากกว่านั้นแต่ว่าความคุ้มไม่เกิดแล้ว
ค่ะ
คือไข่น้อยลง
ก็คือแค่ปีเดียว
ประมาณปีเดียวแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่
อ๋อเขาจะอยู่เขาคือเขาจะให้ผลผลิตเต็มที่เลยคือแค่1ปี
ครับครับ
แล้วก็เปลี่ยนใหม่
10-12 เดือนเนี่ยเราดูความคุ้มนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็เอารุ่นใหม่เข้ารุ่นเก่าออก
อืม
ก็หมุนเวียนอย่างนี้ครับ
ค่ะตอนนี้เรายังมีตัวปริมาณของตัวนกกระทาอยู่ประมาณสักกี่ตัวได้
ก็ที่ในฟาร์มเนี่ยก็ประมาณ 400,000 เศษ
ค่ะ
แล้วก็ผมเอาไปเลี้ยงที่ลพบุรี เพื่อหนีเรื่องน้ำ
อือฮึ
แล้วก็มีเครือข่ายแถวใกล้ๆนะครับแถวไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
สุพรรณบุรีหรือทางเพชรบุรีทางประจวบอะไรต่างๆเนี้ยนะครับแล้วก็ชัยนาทอะไรเงี้ยเป็นต้น รวมแล้วก็ ก็ประมาณ 600,000 ตัว
อือฮึ
600,000 ตัวก็วันหนึ่งตอนนี้ก็ 4-5 แสนฟองนะครับ
พอไหมคะในการจำหน่าย
ตอนนี้กำลังขยายเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับไข่เนี่ยข้อดีของไข่เนี่ย มันเป็นอาหารที่ ไม่เลือกวัยเลือกเพศไม่เลือกประเทศหรือศาสนา
ทานได้หมด ค่ะ
ครับทานได้เพราะฉะนั้นตลาดกว้างแล้ว
ค่ะ
นะครับตลาดกว้างแล้วแล้วก็ตัวฟองก็เล็กเนี่ย
ค่ะ
ราคาก็เล็กไง
ค่ะ
นั้นเด็กนักเรียนเนี่ยเหมาะมาก
อาเห็นจะเห็นตามอยู่หน้าโรงเรียนเนาะ
ใช่ใช่และราคาก็ทานได้
พอพูดตอนนี้คือเริ่มหิว <laughs> จากที่ฟังพี่อเนกเล่ามาตั้งแต่แรกเนาะมันเขาเรียกว่ามันเป็นจุดที่
<laughs>
ได้รับเงินมหาศาลกับอยู่ดีๆก็จะต้องมาเสียรายได้มหาศาลด้วย
อืม ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะเดินต่อ
คืองี้ครับ เรามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ปัญหาเป็นเรื่องปกติเรามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยครับ เราเจอมาไม่ใช่เพิ่งเจอเราเจอมาเป็นระยะระยะ
ค่ะ
คือ มันสร้างภูมิแล้ว
ค่ะ
คือใหญ่วันนี้เราเจอมาแล้ว
ค่ะ
ผมเสียหลานเนี่ยมันหนักหนายิ่งกว่าอะไรอีกนะฮะมันนั้นเสียของเนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับหามาทดแทนได้แต่เสียชีวิตเนี่ย มันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมก็มองว่ามันเป็นอาชีพซึ่ง มันเหมาะสำหรับเราแล้วตอนนี้ผมทำมาเนี่ยจนกระทั่ง 30-40 ปีอายุจะ70แล้ว นะครับถ้าให้ผมไปเริ่มใหม่เนี่ยไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำไม่ใช่แค่ผมทำอย่างเดียวนะ ผมทำได้และให้คนอื่นทำได้อย่างที่เราทำคือส่งออกไปด้วยกันได้ ประเด็นคืออย่างนี้นะครับไม่ใช่ทำได้แค่ตัวเอง ทำยังไงให้คนอื่นทำได้อย่างที่เราทำด้วย นะครับทำให้คนอื่นมีรายได้มีอาชีพ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเลี้ยงนกนะ หลายปีมาแล้วเนี่ย นกเลี้ยงอเนกนะครับ เมื่อก่อนเราเลี้ยงนกกระทาเดี๋ยวนี้นกกระทาเลี้ยงเราแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราให้เขา10,000ค่าอาหารเขาให้มากกว่าหมื่นเราให้เขาวันละแสนเขาให้มากกว่าแสน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยคนที่เลี้ยงผมเนี่ยผู้ที่เลี้ยงผมเนี่ย คือนกกระทาแล้วก็คนงานของผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คนในครอบครัว เพราะฉะนั้น ผมยังมองว่าเป็นอาชีพที่ เป็นทางเลือก นะครับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะประกอบอาชีพ แล้วเรามาดูว่าถ้าจะทำอาชีพเนี่ย นะครับเราต้องมาดูว่าอะไรเนี่ยเหมาะกับเราอย่าทำแบบชอบอย่างเดียวนะ ต้องทำที่ตลาดชอบด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวเองชอบแล้วตลาดไม่ชอบนี่ เตรียมล้มเหลวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ กินวันนี้พรุ่งนี้รู้แล้ว
อืม
กินอาหารวันนี้พรุ่งนี้ไข่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
รู้ได้ทุกวัน ในขณะที่เราเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นเนี่ย3 เดือน6 เดือนเนี่ย นะครับเราไปจับมา ขาดทุนหรือกำไรไม่รู้ไปรู้วันนั้นมันแก้ไม่ทัน
ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเนี่ยก็คือ พวกเราจะคุยกันเรื่อง ข้อสำคัญเลยเราไม่ได้คุยกันเรื่องรายได้อย่างเดียว นะครับ ทำอาชีพหรือทำเงินเดือนอาชีพอะไรก็แล้วแต่ อย่าคุยเรื่องรายได้อย่างเดียวเราต้องคุยกันเรื่องรายเหลือ
อืม
รายได้ไม่ใช่ของจริง
ค่ะ
รายเหลือนี่ครับจริง
ค่ะ
คุณได้เดือนละ 20,000 30,000 บาท 30,000 บาทเนี่ยค่าน้ำค่าอาหารค่าส่งรถ ค่าเสื้อผ้าให้ต่างๆทั้งหมดแล้วเนี่ยเหลือเงินฝากธนาคารเท่าไหร่
ค่ะ
ปรากฏว่าเหลือ 6,000 คุณไม่ใช่เงินเดือน
ค่ะ
30,000 คุณเงินเดือน 6,000
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องรายเหลือ
ค่ะ
นะครับเก็บเงินล่ะทำยังไง อยากฝากบอกนะ เราถูกเรียนมาว่ารับจ่ายคงเหลือคือรับมาจ่ายไปเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ แม่ผมซึ่งจบป.4 เนี่ย รับ เก็บก่อนแล้วค่อยจ่าย
อืม
ไม่ใช่จ่ายก่อนแล้วค่อยเก็บ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรากำหนดได้
ค่ะ
เห็นไหมว่า ชีวิตจริงเนี่ย นะครับกับการที่เรียนมาเนี่ยบางทีเป็นคนละอย่างพวกเราก็เรียนนะเราเรียนวิชาชีพแล้วก็วิชาชีวิต
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เราไม่ได้เรียนนะฮะ เราเรียน นะครับแต่การเรียนเนี่ย มันนอกชั้นเรียน
ค่ะ
การเรียนเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะแต่การศึกษาเนี่ย ไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จเสมอไปนะมันมีหลายปัจจัยครับ
ค่ะ อืมก็เรียกว่าวันนี้นะคะได้มาพูดคุยเห็นเขาเรียกว่าเส้นทางชีวิตนะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านหลายๆท่านก็จะดูไปเป็นตัวอย่างนะคะแต่น่าเสียดายวันนี้เวลาน้อยเนาะความจริงน่าจะชั่วโมงหนึ่งในการพูดคุยกันนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อเนกเป็นอย่างสูงนะคะที่มาพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะโอกาสหน้าจะนำเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาพูดคุยกับคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ